เขาหลอกให้ลงทุนอะไรยังไง
ใช่มีลงทุนบักกุเต้
อะไรนะ
บักกุเต้
บักกุเต๋
บักกุเต้
ร้านเหรอร้านเป็นชายอะไรเงี้ยเหรอ
เป็นเป็นเป็นผง
อ๋อผงอ๋อผงสำเร็จรูป
มีแชร์
เป็นแชร์
เป็นวงแชร์
เขาทำมานานหรือยัง
เขาเปิดมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อแต่แล้วเราเราเริ่มไปรู้จักไปเล่นนานหรือยัง
อ๋อพอดีเราเป็นเราเป็นอะไรนะ เป็นไอ้ลูกเพจของทนายทำคดีอะค่ะของพระเทพพระศึกษา
แล้วไปรู้จักเขาได้ยังไงถึง แล้วเขาชวน
เราไปติดตามเพจและทนายเป็นคนโพสต์เชิญชวนว่าถ้าอยากเล่นแชร์บ้านมั่นคงต้องเป็นบ้านนี้ค่ะ
ใครแนะนำนะฮะ
ทนายทนายพระเทพที่เป็นทนายเพจทำคดีอะค่ะ
พระนี้พระอะไรเป็นใคร
เขามีเพจ
เพจอะไรนะเพจอะไร
เพจเพจเพจทำคดี
ทนายทำคดีค่ะ
คือเราเข้าไปติดตามเพจอันนั้น
ใช่ค่ะ
เป็นทนายเป็นทนายดังไหม
เป็นทนาย
ดังดังดัง
ค่ะคนรู้จักในโซเชียล
หรอ อ๋อคือเป็นทนายแนะนำ
ใช่เขาเขาโพสต์เชิญชวน
ฟังเป็นพระได้ไงเออแล้วแล้วเสร็จปุ๊บก็คือแนะนำให้ไปเล่นอันนี้
ค่ะ
ก็ลองไปเล่นดู
ค่ะ
ให้ค่าตอบแทนอะไรยังไงมีมีหลอกทำอะไรบักกุเต๋ผงบักกุเต๋สำเร็จรูป
ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีก
ก็มีแชร์มีแชร์กับบางคน
วิวโรงงานวีลแชร์ขายวีลแชร์
มีมีแชร์ค่ะ
อ๋อแชร์
แชร์ บ้านแชร์
แชร์ปกติ
ถูกค่ะค่ะมัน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 มีเอกสารเราแชร์แชร์กันไว้
บักกุเต๋สำเร็จรูป
ปีหกสี่เนาะที่ที่เราส่วนใหญ่จะตามมาจากมาจากทนายทนายทั้งนั้นแหละค่ะ
อ๋อเหมือนเขาทำมากี่ปีแล้วนะ
เขาบอกว่าประมาณ
สี่
สี่ห้าปีแต่เราเพิ่งไปลงทุนเมื่อปี
เพิ่งปลายปี
เพิ่งเข้าไป
นี่เพิ่งเข้า
ส่วนใหญ่จะประมาณปลายปีหกสี่ทั้งนั้นเลยไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเห็นเราเห็นทนายโพสต์
ก่อนหน้านี้เขายังไม่มีคดีความอะไรเรื่องนี้เลยยังไม่มี
ไม่ไม่
อ๋อนี่นี่เพิ่ง
ทนายโพสต์ในเชิงเชิญชวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รู้ยังว่าเป็นใคร เข้ามาเลยผู้ใหญ่เข้ามาเลยครับมา ไปยืนเลยใครใครที่จะพูดกับสื่อบ้างใคร
ตัวแทนคนที่เล่าเหตุการณ์
มายืนข้างๆผมเลย วันนี้มาทั้งหมดกี่คนเลย ที่มายืนข้างๆผม โอเคมามาอยู่ข้างนี้บ้างมา
มันจะตีเดินมาข้างหน้าหน่อยนึงจ้ะ ของนี้แล้วกัน
เดี๋ยวได้พูดขึ้นมามาข้างๆผมเลย ยืนข้างๆกันเลยมาเลยครับเข้ามาเลยครับมา
อิ๋วยังไม่ถึง
ก็ทั้งหมดจริงๆแล้วผู้เสียหายประมาณเกือบร้อยนะ
ร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนนะแล้วก็
มีสองบ้าน
เท่าไหร่หลายสิบล้านนะ
ยี่สิบ
โอเค มันชื่อเล่นชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน ครับวันนี้ก็พร้อมไหมครับ ครับวันนี้ก็มาแจ้งความดำเนินคดีนะครับในเรื่องของการฉ้อโกงหรือว่าฉ้อโกงประชาชนนะครับ เเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่อนางสาวรุ่งนะครับได้มีการ บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกของรองผบตรเป็นลูกบุญธรรมนะครับ นะแล้วก็ได้มีการ ชักชวนนะครับ ให้กลุ่มผู้เสียหายเนี่ย ร้อยกว่าคนนะครับไปร่วมลงทุนในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชร์หรือว่าในการหลอกลงทุนว่าจะไปทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องบักกุเตนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการทำธุรกิจนี้จริงนะครับโดย เอาภาพถ่ายคู่คู่เนี่ยตนเองเนี่ยกับรองผบตรนะครับเอามาแอบอ้างอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็หลอกลวงเงินผู้เสียหายไปได้เนี่ยก็หลายสิบล้านบาทนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาแจ้งความดำเนินคดีแล้วเรื่องนี้รู้สึกว่าจะมีทนายความนะครับ คนติดตามน่าจะประมาณสักหลักแสนคนนะครับร่วมอยู่ในขบวนการด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มแชร์อยู่กับเกี่ยวการลงทุนอะไรนี่ด้วยนะเดี๋ยวคงจะมอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการสืบสวนสอบสวนนะครับว่ามีใครที่เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดบ้าง
พฤติกรรมของคุณลุงอะค่ะเขาบอกชัดเจนเลยไหมคะว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมของรองผบตร
บอกครับแล้วก็เอารูปถ่ายมาด้วยนะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้มีการสอบถามไปทางรองผบตรคนดังกล่าวแล้วนะครับเบื้องต้นปฏิเสธนะ ว่าไม่ใช่ลูกบุญธรรมจริงแต่ แต่ก็ให้ให้นางสาวลุงเนี่ยโทรมาหาผม นะครับแล้วนางสาวลุงก็ได้มีการเข้ามาหาผมที่สำนักงานนะพยายามที่จะเอาของแบรนด์เนมของแพงมาให้ผมนะครับ ผมก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรอะนะนะก็มาเล่าว่าของเขาเนี่ยคือเรื่องอะไรยังไงแล้วก็เอาเอาของมาให้ผมผมก็เอาของกลับไปแล้วก็ไล่เขากลับไปเลยนะครับเพราะว่า ผมรับทำคดีให้ทางฝ่ายนี้แล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปรับของหรือว่าอะไรให้กับทาง คนที่จะเป็นผู้ต้องหานี้ได้นะครับ
เขามาในทำนองว่าปฏิเสธเหรอคะหรือว่ามา
เขาเขาบอกว่าเขาขออนุญาตมาชี้แจงนะครับมาที่สำนักงานผมเนี่ยแหละนะโดยการประสานของรองผบตรคนนี้แหละนะครับแล้วก็มาชี้แจงว่าเนี่ยเงินเขาเอาไปลงทุนจริงๆแต่เขามีปัญหาช็อตนะผู้เสียหายมีกี่คนที่กำลังจะดำเนินคดีนะครับผมก็บอกว่าหลายคนนะครับแล้วก็พอที่จะไม่แจ้งความได้ไหมนะครับผมบอกก็ไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายแล้วกันนะครับเพราะถ้าไม่อยากให้แจ้งความก็เอาเงินมาคืนผู้เสียหายสินะครับ
แปลว่าของที่เอามาลักษณะเหมือนจะมาติดสินบน
ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับเอาของมา
สินค้าประเภทไหน
หลุยส์วิตตองแต่ผมไม่ได้แกะดูว่าคืออะไร ผมไม่ได้แกะดูเขาใส่ถุงแล้วมีอยู่ในกล่อง นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ
คือพูดทำนองอ้อมๆว่าเนี่ยเอาของมาให้แต่อย่าอย่าอย่าเพิ่งพาไปแจ้งความใช่ไหม
ก็ มาถึงก็เอาของมาแล้วบอกว่านี่เอามาฝากก่อนตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมก็รับเอาไว้แล้วพอเขาก็มาบอกว่าเขาคือคนนี้คนนี้เพราะว่าวันหนึ่งกับผมรับลูกค้าหลายเคสนะครับแล้วพอตอนหลังผมก็เลยก่อนเขาจะกลับผมก็เลยเอาคืนไปผมว่าผมมารับไม่ได้นะครับ
ทางพฤติกรรมของคุณลุงอะค่ะเขาหลอกยังไงให้เราหลงเชื่อบ้างอะคะผู้เสียหาย
ก็ คือสำหรับ เรานะคะเรามาจากทางทนายค่ะคือทนายเป็นคน โพสต์ว่าที่นี่โอเค ยืนยันว่าเครดิตโอเคก็เลยมาจากทางทนายแต่ส่วนใหญ่บางคนที่โดนอาจจะเชื่อแบบเหมือนกันแอบอ้างมากกว่าค่ะว่าเขาเป็นลูก ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยมาโปรไฟล์เขาดีก็เลยคนก็เลยมีผู้เสียหายเยอะอะค่ะ
เขาหลอกยังไงบ้างทำอะไรยังไง
ไม่หลอกเลยค่ะทุกคนที่โดนกันเพราะว่ามั่นใจว่าเขาแบบเป็นลูกข้าราชการไม่น่าจะมาทำแบบเนี้ย
ไม่เขาให้ทำอะไร
เขาให้ทำอะไรยังไงบ้าง
ลงทุนอะไรอะไรยังไงเล่นแชร์
เออมีทุนบากุเต๋เป็นทุนแบ่งเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็แชร์คือสำหรับอย่างออยอ่ะเราเป็นคนสายออมดอกอ่ะเราก็เราก็เล่นได้ดอกอะนะแต่เขาก็ไม่ได้หลอกอะไรเยอะเลยแต่ทุกคนเชื่อว่า เขาไม่น่าจะโกงอ่ะ
บัคคูเตนี่เขาจะให้ส่วนแบ่ง ยังไง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปะ
ปันผลยังไง จากกำไรหรือยังไงเนี่ย
เหมือนการลงทุนนะคะเขาบอกว่าเขาเปิดเปิดธุรกิจ เอ่อได้กำไรจากธุรกิจแล้วแบ่งให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็อ้างว่าสามีเขามีบริษัท ซึ่งรายละเอียดเราก็ส่งให้พี่ตั้มไปแล้วอะเนาะแล้วก็เขาก็อ้างเยอะค่ะว่ามีตัวตนจริงเขาเคยพูดว่าเขาจะไม่โกงเขาไม่เอาหน้าเออชื่อเสียงเขามาแลกอะไรกับแบบเนี้ย ก็เลยมีมียอดเยอะหน่อยอะค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ทุกเดือนไหมหรือยังไง
น่าจะทุกเดือนค่ะ
มีใครเคยได้บ้างหรือยังคะ
ให้ทุกเดือน
มีค่ะแต่ว่าเออปกติเพิ่งเปิดแล้วพอแชร์ล้มก็เลยเหมือนได้แค่งวดสองงวดกันนะคะแล้วก็ไม่ได้แล้ว
แล้วแชร์นี่เขาเล่นกันยังไง
แชร์คือตามเลยค่ะ
ส่งกัน ไม่ส่งเดือนละกี่งวดงวดละเท่าไหร่อะไรยังไง
เขาจะเขาจะทำเปิด rate ประมาณสองวันที่สังเกตเขาจะพยายามเอาเงินถี่หน่อยรายสองวัน ก็จะมีวงหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นขึ้นไปแหละแต่เป็นหมื่นหนึ่งขั้นต่ำอะค่ะ
วันต่อวันคือหมายถึงไง
ยังไงนะคะ
เล่นแชร์รายสองวัน
ใช่ค่ะส่งรายสองวันนะคะก็จะจบสามสิบวันสี่สิบห้าวันจบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดือนหนึ่งจบอ่า
ใช่
ส่งกันวันเกือบจะวันต่อวันเลยว่างั้น
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็นรวบรัดสองวัน
ปกติเล่นกันเป็นปีนะแต่นี่คือเดือนหนึ่งจบเลย
คืออย่างแชร์เข้าใจนะคะว่าตอนนี้มีผู้เสียหายที่แบบบางคนก็บอกว่าทำไมยังเล่นแชร์กันอยู่ โดนหลายโกงมีเคสตัวอย่างเยอะแยะแต่ทำไมยังเล่นแต่อันนี้เราบอกเลยนะคะว่าแชร์เท้าดีๆก็มีนะ เท้าดีๆก็มีออยก็เจอเท้าดีๆแต่อย่างเงี้ยคือเราไม่คิดว่าเขาจะแบบนี้เพราะว่าเราเห็นทนายการันตี มันเป็นกฎหมายรองรับเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าโกงอ่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นผู้เสียหายชุดแรกๆเลยใช่ไหมหลังจากที่เขาเริ่มชักจูงให้หลอกเนี่ยแรกเลยที่แล้วก็เกิดเรื่อง
ก็มีค่ะมีคนที่อยู่บ้านเขาเปิดบ้านแรกก่อนแล้วพอบ้านแรกไม่เคลียร์ยอดก็แอบมาเปิดบ้านสองเตะบางคนออกไป
ระยะเวลาที่เขาเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้กับเราเริ่มมานานหรือยัง
รู้สึกว่าค้างยอดก็มิถุนาค่ะที่ที่ถามคนในกลุ่มก็คือต้นต้นมิถุนาที่เริ่มไม่ได้ยอดกันแล้ว
เริ่มอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยแรกเริ่ม
ใช่ค่ะต้นมิถุนายนค่ะ
ไม่ไม่หมายถึงเริ่มแรกเริ่มที่เล่นเลยเริ่มลงทุนกันเลยเนี่ยนานไหมหลายปีไหม
เขาโพสต์ว่าห้าปีแต่ที่รู้ๆกันเราบ้านเก่าสุดก็แค่ปีกว่าเนาะ
อ๋อปีกว่าแล้วเพิ่งมาออกไลน์เมื่อมิถุนานี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างทนายตั้มเองกังวลไหมคะเพราะว่าเป็น
จะดำเนินคดียังไง
ลูกของรองผบตรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีความกังวลนะครับเพราะว่ามันเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมดูในแชทในกลุ่มไลน์แล้วน่ะเขาก็มีการพูดถึงนะครับว่าเขาเนี่ยชื่อนี้นะเป็นเป็นลูกของ พลตำรวจเอกจุดๆนี้นะนะครับแล้วก็ให้ไปดูโปรไฟล์ใน Facebook เขาได้เลยนะครับก็ปรากฏว่าก็เข้าเข้าไปดูในโปรไฟล์ก็เจอรูปเขากับรองผบตรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่ารองผบตรคนนี้เนี่ยเขาก็ได้คุยกับผมแล้วนะครับว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ทางทางนางสาวลุงนี้นะครับในการที่จะไปโกงกันอะไรหรืออะไรแต่ว่ายอมรับว่ารู้จักกันจริงนะครับ
รู้จักในลักษณะไงเขาบอก
ก็ผมถามเขาว่าอันนี้เป็นลูกเลี้ยงจริงหรือเปล่าตามที่นางสาวลุงเขาบอกนะครับเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ลูกเลี้ยง นะครับ
มีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวไหม
มีครับก็ไปเป็นในภาพที่เขาส่งมาในกลุ่มหรือว่าใน Facebook ของเขาเนี่ยก็มีการพูดถึงคุณพ่ออะไรอย่างนี้บ่อยๆนะครับมีการโพสต์นะครับ
อย่างรองผบตรคนนี้มีจะแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวรุ่งคนนี้ด้วยไหมฮะ
คงไม่นะครับถ้าเกิดว่าจะแจ้งความดำเนินคดีนางสาวลุงคงไม่ให้นางสาวลุงติดต่อมาหาผมหรอกครับ
เห็นเขาบอกว่านายตำรวจในนั้นบอกว่าเคยบอกนางสาวรุ่งเนี่ยให้มาเคลียร์กับผู้เสียหายให้จบ อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ตรงนี้พี่ตั้มอยากจะฝากไปถึงเขาไหนๆนายคนนั้นเป็นถึงอดีตนายตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็รู้ว่าคดีนี้ผู้เสียหายเยอะเนี่ยอยากให้มาช่วยทางนี้อีกแรงยังไงบ้างครับ
ครับก็ คือจริงๆแล้วคนที่เสียหายนะครับเอาไปถ่ายรูปแล้วก็ไปแอบอ้างอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจนะครับก็คนที่เสียหายก็คือท่านนะครับแล้วก็ คนเนี่ยที่ถูกหลอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็อยากให้ท่านรองผบตรเนี่ยได้มีการไปคุยกับทาง ทางนางลูกนางสาวลุงที่อ้างว่าเป็นเป็นลูกนะครับว่าให้พยายามเอาเงินมาเคลียร์ผู้เสียหายนะครับแล้วเราก็เลิกให้นางสาวลุงเนี่ยมาแอบอ้างท่านนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเสียหายไปด้วยนะครับเพราะว่าไอ้เงินจำนวนนี้ผมก็คิดว่าท่านรองผบตรคงจะไม่ได้มาเกี่ยวกับการหลอกลวงนี้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยไม่ดีนะครับมามาแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็ไปแอบอ้าง เพื่อจะเพิ่มความน่าเชื่อถือกับตัวเองนะครับแล้วก็ไปหลอกลวงเอาเงินของผู้เสียหายนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการไปแจ้งความแต่เราไปแจ้งความที่อื่นไปบ้างยังหรือว่าหรือมาที่นี่ครั้งแรกเลย
เออบางคนแจ้งแล้วค่ะอย่างวันนี้ที่มาบางคนก็แจ้งแล้ว
แจ้งท้องที่ไปแล้ว
บางคนก็ฟ้องส่วนตัวก็มีค่ะเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกอย่างพี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มเคยแจ้งเขาแล้วนะคะผบอ่ะว่าเออผู้เสียหายเยอะมากเพราะว่าแอบอ้างชื่อท่าน ซึ่งเจตนาที่ท่านคุยกับพี่ตั้มดูแล้วเขาก็อาจจะไม่มีส่วนร่วมหรอกแต่คือ จากภาพนะคะที่เราเห็นน่ะคือเขามีความใกล้ชิดกันมากเหมือนท่านก็เคยไปบ้านคุณลุงอ่ะ จริงท่านไม่มีส่วนส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนแต่อยากให้แบบมีส่วนร่วมในการแบบเอาเขาออกมารับผิดนะคะเพราะเขาท่านค่อนข้างน่าจะรู้จักที่อยู่เขาแหละ
คือหมายถึงส่วนใหญ่ก็ได้ไปแจ้งความท้องที่ไปแล้วแต่นี่คือเป็นการรวมตัวกันมาเพื่อให้มันเข้าหลักฉ้อโกงประชาชนมา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็บางบางคนเขายังไม่ได้แจ้งความ
เรามีบ้าง
นะครับเอาเราก็คัดมาใช่ครับ
บางส่วนไปแจ้งแล้ว ทีนี้ตอนบางคนที่ไปแจ้งหลังจากนั้นมันมีพฤติกรรมที่แบบว่ามีการเหมือนกับใช้อำนาจหน้าที่ที่เคยมีมาช่วยเหลือทางคดีกับบุคคลคนนี้บ้าง
ไม่มีนะคะสอนออื่นรับรับทุกที่ค่ะมีแต่เขาโทรไปว่าร้อยเวรตัวเขาเองนะคะคุณลุงโทรไปว่าร้อยเวรว่าทำไมอายัดบัญชีเงินทั้งหมดทำไมไม่อายัดบัญชีเฉพาะยอดของผู้เสียหายที่มาแจ้งเขาก็ไปวีนตำรวจนะคะแต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจอะไรก็รับทำคดีปกติค่ะไม่ได้มีใช้อิทธิพลอะไรแต่มีบางคนที่กลัว
เออมีไหม
คนที่เป็นลูกแชร์เนี่ยบางคนจะกลัวอิทธิพลบางคนก็โอนค่าทนายมาแล้วก็ขอโอนกลับไปนะว่าไม่เอาดีกว่ากลัวหน้าที่การงานเพราะเขาค่อนข้างคุยขู่กับผู้เสียหายเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ตอบใครเลยบางในกลุ่มเนี่ยมีคนผ่าหลังคนนึงน่าจะยังไม่ถึงเบสแล้วก็มีคนนึงแม่เสียทักไปขอแบบจัดงานศพก็ไม่ให้ แต่เขาอ่านตลอดนะคะยังมีความเคลื่อนไหวอ่านตลอด
คุณทนายวันนี้จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาอะไรเข้าที่เข้าข่ายน่าจะเข้าข่ายความผิดอะไร
ก็ ฉ้อโกงประชาชนนะครับเอาหลักๆก่อนนะครับแล้วก็ ดูว่าถ้าเกิดว่ามีการเชิญชวนผ่านในออนไลน์เนี่ยก็จะโดนข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแจ้งความก่อนพี่นักข่าวผมนะครับครับ
เอกสาร ขอยืนยืนยืนกันแป๊บหนึ่งยืนแป๊บหนึ่งโชว์เอกสารที่เขียนตั้งแป๊บหนึ่ง
อ่ะยืนยืนผู้เสียผู้เสียหายยืนหลังพี่ตั้มเลย
จริงๆแล้วว่าคือโปรไฟล์บางคนที่เยอะเพราะว่าโปรไฟล์เขาโอเค
มีชื่อหมดเลยอ่ะ ชื่อไม่เฉยดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโชว์
โอเคโอเค มีหน้าเพจหน้ามีหน้าเพจหน้าเพจเนี่ย เปิดไม่ได้โอเค
หลายสิบล้าน
ก็ไปที่ผู้เสียหายนะครับ
หลายสิบล้าน
หลายสิบล้านต่อรายนี่ประมาณหลัก
ไม่ไม่เท่ากันบางคนก็หลักล้านบางคนหลักแสน
หลักแสนถึงล้านโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อะไรครับเชิญเลยครับมา
มีรูปภาพของบิ๊กตำรวจนายนี้ด้วยนะคะ